คำสัญญาว่าจะรอ รอเธอดังรูปปั้นของยา
เสียตีครับคนรุ่นนอนน้อย นะครับ ก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทำงานครับ เราไม่เล่าอย่างเงี้ยนี่ครับ กำลังเดินทางกลับครับ
นี่
นี่
รัดก็ได้ลูกสาวตีเอานมให้หน่อย
เรา <laughs> ไม่เอา นี่ F700 ไปแล้วครับ
เนี่ย ไปดูเลยครับไปดูเลยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Tell me. I want to hear too.
I was born in Anamoose, North